พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1515 บทเพลงของเทพผู้สาบสูญ บนยอดเขาไทซวนจักรพรรดิไทซวนนั่งอยู่เหนือพระราชวังอาบในแสงศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ ร่างกายของเขาดูเหมือนจะเชื่อมต่อกับเก้าสวรรค์เหนือความว่างเปล่าที่ไม่สิ้นสุดเจตจำนงของเส้นทางเข้าสู่ร่างกายและสร้างเสียงสะท้อนที่น่าอัศจรรย์บางอย่างกับมันและลักษณะของเส้นทางนั้นก็พลิบานในรัศมีที่ไร้ขอบเขตเช่นกันเชื่อมกับพื้นที่กว้างใหญ่ที่ไร้ขอบเขตครอบคลุมทั่วทั้งเขตไทซวน ทุกคนในเขตไทซวนแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างกันหลายแสนไมล์แต่ก็ยังสามารถสัมผัสถึงผลกระทบที่จักรพรรดิไทซวนมีต่อการทำลายอาณาจักรสภาพที่ไม่ธรรมดาเช่นนี้เพียงพอที่จะทำให้ความปรารถนาและความฝันนับไม่ถ้วนแม้แต่ผู้ที่พิสูจน์การมีอยู่ของเหรินหวงแล้วก็ยังดูเคร่งขรึมและจ้องมองไปยังภูเขาไทซวน เมื่อข้ามขั้นตอนนี้จักรพรรดิไทซวนจะเป็นร่างยักษ์ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของแดนสวรรค์ชั้นสูงและแม้กระทั่งเหนือขอบเขตสวรรค์ชั้นสูงเขาอาจจะเป็นผู้สูงสุดในบรรดา 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ ยังมีบุคคลที่โดดเด่นมากมายใน 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่แต่ผู้ที่ทำตามขั้นตอนนี้น่าจะเป็นชนกลุ่มน้อย เย่ฟู่เทียนไม่ทราบว่ามีปีศาจเก่าแก่จำนวนเท่าใดที่ยังคงมีอยู่ในแดนสวรรค์ชั้นสูงแต่จากสิ่งที่เขารู้ในขอบเขตอาณาสวรรค์ที่เขาอยู่มีเพียงกูเทียนสิ่งเท่านั้นที่อยู่ในระดับนั้นเจ้าผู้อาวุโสผู้แก่แห่งราชวงศ์อาณาสวรรค์อาจเป็นอีกคนหนึ่ง แต่หลังจากการทำลายล้างที่เกิดจากทั้งสองฝ่ายอาจไม่มีใครเหลืออยู่ในระดับนี้ในขอบเขตอาณาสวรรค์แน่นอนว่าหากมีอาจารย์ที่ซ่อนอยู่นั่นก็เกินความรู้ของเขา ดังนั้นเขาจึงเข้าใจถึงความสำคัญของความก้าวหน้าของจักรพรรดิไทซวนอย่างชัดเจนไม่เพียงแต่เขาเข้าใจเท่านั้นแต่ทุกคนก็เข้าใจด้วยเช่นกันมิฉะนั้นผู้อาวุโสปีศาจหลัวแห่งเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ซีหลิงจะไม่โจมตีและพยายามขัดจังหวะจักรพรรดิไทซวนแม้กระทั่งต้องการทำร้ายเขา แคว้นศักดิ์สิทธิ์ทองคำที่ทรงพลังถึงกับต้องการมีเจ้าชายที่โดดเด่นที่สุดของพวกเขานั่นคือไกซื่อซื่อเป็นศิษย์ของเขาจากนี้ไปสามารถเข้าใจถึงความสำคัญได้ เจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้จากไปทั้งแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์ของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ทองคำอาณาเขตชั้นนำอื่นๆทั้งหมดเข้าร่วมโดยดูจักรพรรดิไทซวนส่งผลกระทบต่ออาณาจักรมันดูราวกับว่ามันเป็นแรงดึงดูดที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขา อันที่จริงไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปบุคคลที่โดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆก็มาถึงยกเว้นว่าพวกเขาไม่ได้แสดงตัวออกมาบางส่วนถูกปกคลุมไปด้วยเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์นับพันไมล์และบางส่วนอยู่บริเวณภูเขาไทซวนหรือภายในเมืองไทซวน คงไม่เป็นการกล่าวเกินจริงที่จะบอกว่าการฝ่าฟันในครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่คาดหวังไว้สูงในแดนสวรรค์ชั้นสูงทั้งหมด แสงสว่างของบุคคลแห่งวิถีนั้นเจิดจ้ายิ่งขึ้นและเจตจำนงของมันก็แข็งแกร่งขึ้นเย่ฟู่เทียนนั่งสมาธิและเช่นเดียวกับศิษย์หลายคนของภูเขาไทซวนเขาเข้าใจและฝึกฝนอย่างเงียบๆเนื่องจากความก้าวหน้าของจักรพรรดิไทซวนเป็นการสอนอีกรูปแบบหนึ่งโอกาสดังกล่าวเป็นโชคอันบริสุทธิ์ที่หาไม่ได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเองว่าจะเข้าใจมากแค่ไหน เจตจำนงของเย่ฟู่เทียนผสมผสานกับลักษณะของวิถีทางร่อนเร่ไปมาระหว่างสวรรค์และโลกเขารู้สึกถึงพลังแห่งการสร้างในสวรรค์และโลกตลอดจนวิถีที่อยู่ทุกหนทุกแห่ง เย่ฟู่เทียนค่อยๆคลายความรู้สึกที่รุนแรงทำให้เขาควบคุมวิถีได้อย่างอิสระมากขึ้นความรู้สึกของอิสรภาพนี้น่ายินดีอย่างยิ่งราวกับว่าไม่ว่าระยะทางจะไกลแค่ไหนเขาก็ยังสามารถควบคุมได้ ผ่านไปหลายวันในพริบตาแต่ผู้คนบนภูเขาไทซวนดูเหมือนจะลืมเวลาไปหลายคนตื่นจากการฝึกฝนและมองไปที่จักรพรรดิไทซวน ถ้ายังไม่มีการพัฒนา ตอนนี้แสงศักดิ์สิทธิ์ได้มาถึงเก้าสวรรค์แล้วและเส้นทางก็ไหลระหว่างสวรรค์และโลกถึงกระนั้นดูเหมือนจักรพรรดิไทซวนยังไม่ถึงขีดจำกัดที่จำเป็นในการฝ่าฟัน ศิษย์ทั้งสี่ของจักรพรรดิไทซวนกำลังปกป้องสภาพแวดล้อมของเขาป้องกันไม่ให้ใครมารบกวนการฝึกฝนของจักรพรรดิไทซวน ดูเหมือนว่าอาณาจักรนี้จะยากมากไกลจากเย่ฟู่เทียนหวันโชยี่มองไปที่จักรพรรดิไทซวนขมวดคิ้วราวกับว่าเป็นห่วงเขาในฐานะศิษย์ของเหวดาบแน่นอนว่าเขาต้องการให้จักรพรรดิไทซวนฝ่าฟันไปได้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนยากมากที่จะฝ่าผ่านดินแดนนี้ เฒ่าปีศาจหลัวกล้าที่จะเสี่ยงอยู่ที่นี่และรบกวนปรมาจารย์เพราะเขารู้ว่าอาณาจักรนี้จะไม่ผ่านได้ง่ายเขาไม่ได้คาดหวังว่าปรมาจารย์จะเปลี่ยนไปแล้วก่อนการบุกทะลวงที่แท้จริงสามารถเอาชนะเขาได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว หลัวเย่เหลือบมองด้วยใบหน้าเคร่งขรึมบนใบหน้าของเธอถึงแม้ว่ามันจะยากแต่ข้าเชื่อว่าปรมาจารย์สามารถทำได้ ก็จะใช้เวลาพันปีในการสร้างดาบเล่มเดียวจักรพรรดิไทซวนไม่ได้ตั้งกลุ่มหรือสำนักและเขาไม่ค่อยมีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อพิพาทภายในทั้งหมดเพื่อรักษาสภาพจิตใจที่สงบสุขเขาเป็นผู้ฝึกตนที่แท้จริงและบริสุทธิ์หวันโชยี่ก็พยักหน้าแทนคำตอบ พี่ใหญ่บนภูเขาไทซวนมีนักดาบที่มีวิชาดาบมหาศาลหรือไม่ดูเหมือนหลัวเย่จะคิดอะไรบางอย่างและถามหวันโชยี่ เจ้าถามถึงเรื่องเมื่อก่อนใช่ไหมหวันโชยี่เข้าใจเจตนาของเธอโดยสัญชาตญาณแต่ส่ายหัวข้าฝึกฝนในเหวดาบและข้าก่อนข้างมั่นใจในฝีมือดาบของข้าการฝึกฝนของข้าในระดับที่สองของดาบศักดิ์สิทธิ์อย่างรวดเร็วนั้นมีทักษะอย่างไม่น่าเชื่อ อย่างไรก็ตามเมื่อดาบเล่มนั้นปรากฏขึ้นข้าก็รู้ว่าข้าเป็นเพียงแค่กบที่อยู่ก้นบ่อคนที่ควบคุมดาบมีทักษะที่เหนือกว่าของข้ามากแต่ในการฝึกฝนทุกวันในเหวดาบข้าไม่รู้ถึงการดำรงอยู่ของนักดาบดังกล่าวและไม่รู้ว่าใครเป็นคนปกปิดความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเขา ศิษย์พี่ท่านคิดว่ามันเป็นไปได้หรือไม่หลัวเย่ก็พูดกับหวันโชยี่ทันที เป็นไปไม่ได้หวันโชยี่กล่าวอย่างเด็ดขาดถ้าเป็นเช่นนั้นจักรพรรดิไทซวนจงใจยกศิษย์ของภูเขาไทซวนโดยเจตนาหรือไม่ จักรพรรดิไทซวนเคยกล่าวไว้ว่าเป็นศิษย์ของขั้นนักบุญจากภูเขาไทซวนดังนั้นมันต้องเป็นอย่างนั้น ข้ามันโง่หลัวเย่กล่าวเธอรู้สึกว่าเธอบ้าไปหน่อยเพราะพลังและความลึกลับของดาบนั้นเธอมีความคิดที่ดูร้ายจนเธอตั้งคำถามถึงคำพูดของจักรพรรดิไทซวน แต่ทันทีที่หวันโชยี่พูดอย่างนั้นเธอก็ไม่ได้คิดถึงมันอีกต่อไป อาจมีศิษย์บางคนที่มีจุดแข็งที่ซ่อนอยู่ในเหวดาบ ในเวลานี้ลมหายใจแห่งความสยดสยองก็ไหลออกมาเหนือก้าวสวรรค์แสงศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ตกลงไปในทิศทางที่จักรพรรดิไทซวนอยู่มันทะลุผ่านร่างของเขาเพื่อให้ทั้งตัวของเขาเปล่งประกายราวกับว่าเขากำลังจะกลายร่างเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์ แรงกดดันศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ได้ท่วมท้นพื้นที่ดวงตาของจักรพรรดิไทซวนก็เปิดขึ้นทันทีและเขามองไปทางท้องฟ้ารูปลักษณ์นี้ดูเหมือนจะทะลุผ่านความว่างเปล่าอันไร้ขอบเขตมองออกไปนอกโลกนี้ เส้นทางสวรรค์ไม่สมบูรณ์เสียงชั่วคราวกล่าวซึ่งดูเหมือนจะถอนหายใจไม่รู้จบราวกับว่าพระเจ้ากำลังถอนหายใจ เสียงคร่ำครวญนี้ทำให้ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนรู้สึกเศร้าอย่างสุดซึ้งราวกับว่าพวกเขาได้รับผลกระทบจากมันโดยไม่สมัครใจอิทธิพลดังกล่าวน่าทึ่งมากแค่เสียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะส่งผลกระทบต่อทุกคน เส้นทางสวรรค์ไม่สมบูรณ์ บุคคลที่โดดเด่นเหล่านั้นก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยเพราะพวกเขายังรู้ว่าเส้นทางสวรรค์ไม่สมบูรณ์ ที่จุดสูงสุดของภูเขาไทซวนจักรพรรดิไทซวนหยิบกู่ฉินออกมาแล้วดึงที่สายด้วยนิ้วของเขาในชั่วพริบตาเสียงเพลงได้แทรกซึมเข้าไปในความว่างเปล่าอันไร้ขอบเขตพร้อมกับเส้นทางอันยิ่งใหญ่และตกสู่หูของผู้คนนับไม่ถ้วน ทำนองนั้นเหมือนกับเสียงของเส้นทางยิ่งใหญ่เมื่อเพลงเริ่มต้นหลายคนรู้สึกเศร้าอารมณ์ที่ดูเหมือนจะพูดถึงความเสียใจไม่รู้จบ เสียงที่หายไปของเส้นทางอันยิ่งใหญ่เพลงแห่งสวรรค์ที่สาบสูญในตาของเจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์เฉียบแหลมมากในทันทีราวกับทะลุทะลวงความว่างเปล่าเขามองไปทางจักรพรรดิไทซวนราวกับเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวที่จักรพรรดิไทซวนทำเขาฟังโน้ตดนตรีแต่ละเพลงเพื่อจดโน้ตไว้ในใจ ฟังให้ดีเขาพูดกับศิษย์หลายคนจากพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวที่อยู่ถัดจากเขาเสียงที่หายไปของเส้นทางอันยิ่งใหญ่เพลงแห่งสวรรค์ที่สาบสูญเป็น1 ใน 10ทำนองอันศักดิ์สิทธิ์มันเป็นที่รู้จักในฐานะเสียงศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ มีข่าวลือว่าต้นแบบของเทคนิคการใช้ดาบที่ภูเขาไทซวนดาบศักดิ์สิทธิ์ที่หายวับไปถูกสร้างขึ้นโดยการผสมผสานบทเพลงแห่งสวรรค์ที่สาบสูญและความชำนาญการดาบ บัดนี้จักรพรรดิไทซวนกำลังบรรเลงบทเพลงที่สาบสูญบนภูเขาไทซวนแม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าวังของพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์แต่เขาต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับท่วงทำนองทั้งหมดในความทรงจำของเขา ในขณะนี้เย่ฟู่เทียนก็ดูเคร่งขรึมเช่นกันเขานั่งสมาธิและดวงตาของเขาก็ลึกไม่รู้จบคนทั้งหมดของเขาเข้าสู่สภาวะอยากรู้อยากเห็นอย่างยิ่งราวกับว่าเขาลืมตัวเองไปหมดแล้วและกลายเป็นตัวตนที่ไร้ตัวตนหมกมุ่นอยู่กับเสียงเพลง ทำนองนี้มาพร้อมกับความเสียใจและความโศกเศร้าไม่รู้จบดูเหมือนว่าจะอธิบายถึงความเศร้าโศกของการฝึกฝนหลังจากฝึกฝนมาทั้งชีวิตเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปฏิเสธทางนั้นและก็ร้างว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดยังมีความเสียใจ เมื่อได้ยินเพลงนี้ผู้ฝึกตนหลายคนซึ่งไม่ได้มุ่งมั่นเพียงพอตอนนี้รู้สึกถึงการมองโลกในแง่ร้ายอย่างแรงในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการจะทิ้งทุกอย่างที่พวกเขาทำงานให้และลืมเรื่องการฝึกฝนของพวกเขาไปโดยสิ้นเชิง แม้เจตจำนงของหนทางจะย้อนกลับลมหายใจภายในร่างกายของพวกมันกลับไม่เป็นระเบียบและเคลื่อนออกจากการควบคุม ในไม่ช้าดวงตาของบางคนก็กลายเป็นสีแดงเลือดราวกับว่าพวกเขาอยู่ในภวังค์เข้าสู่สภาวะที่ไม่สามารถควบคุมได้บางคนถึงกับเริ่มทำลายรากฐานของตัวเอง อย่าได้รับผลกระทบจากดนตรีใครบางคนเตือนคนอื่นๆเย่ฟู่เทียนเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันเมื่อลมหายใจในร่างกายของเขาเริ่มสับสนนักแต่งเพลงที่สร้างทำนองนี้ขึ้นมาเป็นแบบไหน เจตจำนงของเส้นทางอันยิ่งใหญ่คำรามอย่างดุเดือดระหว่างสวรรค์และโลกพร้อมกับเสียงทำนองลมหายใจภายในของจักรพรรดิไทซวนก็คำรามอย่างบ้าคลั่งทำให้เกิดเสียงที่เฟื่องฟูโลกกำลังเปลี่ยนไป เสียงกู่ฉินพุ่งสูงขึ้นราวกับต้องแข่งขันกับเส้นทางอันยิ่งใหญ่โดยไม่คำนึงถึงชะตากรรมมุ่งที่จะต่อสู้กับเส้นทางสวรรค์มีการแข่งกันของแม่น้ำสายยาวระหว่างสวรรค์และโลกซึ่งทำให้ภูเขาไทซวนสั่นสะเทือนทุกคนในเขตไทซวนรู้สึกตกใจอย่างมาก ในที่สุดด้วยข้อความสุดท้ายแสงศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนจะทะลุผ่านก้าวสวรรค์จักรพรรดิไทซวนลุกขึ้นยืนเสื้อคลุมบนร่างของเขาพลิ้วไหวไปตามสายลมเจตจำนงของทางเอาชนะร่างกายของเขาเขาดูยิ่งใหญ่อย่างหาที่เปรียบมิได้และหยิ่งผยองอย่างเหลือทน ในขณะนี้ทั่วทั้งเขตไทซวนสั่นสะเทือนหนึ่งครั้งจากนั้นลมหายใจทั้งหมดระหว่างสวรรค์และโลกก็เริ่มสงบลง ความสำเร็จสิทธิ์ของภูเขาไทซวนพึมพำและจ้องมองไปในทิศทางเดียว ในเวลานี้ผู้คนมาจากทุกทิศทุกทางมีอานุภาพสูงสุดบางคนมีอำนาจเหนือกว่าแต่ก็มีราชินีที่ไม่ธรรมดาในหมู่พวกเขาด้วย ขอแสดงความยินดีกับจักรพรรดิไทซวนเสียงหนึ่งกล่าวเจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์มองไปที่จักรพรรดิไทซวนด้วยสายตาที่ซับซ้อนมาก ยินดีด้วยหลายคนก้าวเข้าสู่ความว่างเปล่าและแสดงความเคารพพอพานต่อเต่าไม้เอกออ่างวังไทซวนทุกคนที่มาถึงล้วนเป็นผู้ยิ่งใหญ่และทรงพลังในแดนสวรรค์ชั้นสูง เมื่อชาวภูเขาไทซวนเห็นสิ่งที่พวกเขากำลังทำพวกเขาก็ตกใจอย่างมากเขาประสบความสำเร็จหรือไม่ ขอแสดงความยินดีกับท่านขุนนางศิษย์ของภูเขาไทซวนโค้งคำนับเพื่อบูชาเขา แม่ทัพศักดิ์สิทธิ์ของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ทองคำมองไปในทิศทางของจักรพรรดิไทซวนดวงตาของเขาซับซ้อนเล็กน้อยจักรพรรดิไทซวนได้บรรลุถึงขั้นนี้แล้วจริงๆและนับจากนี้ไปเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะพูดคุยกับจักรพรรดิไทซวนในฐานะที่เท่าเทียมกันอีกต่อไปแต่ก็ต้องเรียกเขาว่าผู้อาวุโสด้วยความเคารพ ข้างเขาดวงตาของไกซื่อซื่อเปล่งแสงสีทองศักดิ์สิทธิ์เขาทำการพัฒนาหรือไม่ เย่ฟู่เทียนเฝ้าดูทั้งหมดนี้อย่างเงียบๆเขามองไปทางจักรพรรดิไทซวนนับจากวันนี้เป็นต้นไปสถานะของจักรพรรดิไทซวนในแดนสวรรค์ชั้นสูงก็กระโจนขึ้นอีกครั้งและตอนนี้เขายืนอยู่ที่จุดสูงสุดของยักษ์ใหญ่ พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1516 สิทธิพิเศษ จักรพรรดิไทซวนดูไม่ค่อยมีความสุขนักเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าและถอนหายใจแทน เส้นทางสวรรค์ไม่สมบูรณ์ เมื่อหันไปมองทุกคนจักรพรรดิไทซวนยกมือขึ้นและขอบคุณพวกเขาพวกเจ้าทุกคนใจดีเกินไป หลังจากนั้นเขาก็มาถึงฝูงชนและศิษย์ที่ยิ่งใหญ่4คนซึ่งนำโดยจักรพรรดิไทซวนก็เดินมาข้างหลังเขาในที่สุดพวกเขาก็ละทิ้งความกังวลตอนนี้พวกเขาคงไม่กังวลว่าจะมีใครสร้างปัญหาและไม่มีใครกล้าลอง แม้แต่ผู้อาวุโสปีศาจหลัวแห่งเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ซีหลิงจะต้องระมัดระวังมากขึ้นเมื่อเขาได้พบกับจักรพรรดิไทซวนในอนาคตหากจักรพรรดิไทซวนตั้งใจจะจัดการเรื่องในอดีตปีศาจเท่านั้นจะแพ้ วันนี้จักรพรรดิไทซวนเข้าใจวิธีบนภูเขาไทซวนมันเป็นงานสำคัญสำหรับผู้ฝึกตนในอาณาจักรสวรรค์ชั้นสูงเจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์กล่าวผู้ฝึกฝนหลายคนพยักหน้าเห็นด้วยอิทธิพลของบุคคลชั้นยอดนั้นยอดเยี่ยมมาก เพียงไม่กี่ปีของการฝึกฝนมากกว่าพวกเจ้าจักรพรรดิไทซวนดูสงบมาก ไม่มีใครสามารถอยู่เหนือดินแดนนี้ได้ในเวลาเพียงลำพังเจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์ส่ายหัวและกล่าวในนามของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซังเซียวเราขอแสดงความยินดีกับท่านหลังจากนำข่าวใหญ่ดังกล่าวกลับมาข้าเชื่อว่าทุกคนในวังต่างๆจะยินดีกับท่านด้วย ท่านเจ้าสำนักไกดีเกินไปโปรดแสดงความเคารพต่อทุกคนเมื่อเจ้ากลับมาถ้ามีโอกาสข้าจะไปเยี่ยมเจ้าจักรพรรดิไทซวนตอบอย่างสุภาพ หากท่านต้องการมาที่พระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์ในไม่ช้าก็จะมีโอกาสเจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์ยิ้มและกล่าวทุกคนในพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์ต้องรอคอยที่จะพูดคุยกับท่าน จักรพรรดิไทซวนดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างเมื่อเขาได้ยินคำพูดของเจ้าของวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์เขายิ้มและรู้ว่าอีกฝ่ายหมายถึงอะไร บุคคลผู้ทรงพลังมากมายบนภูเขาไทซวนนึกถึงสิ่งหนึ่งเมื่อพวกเขาได้ยินคำพูดของเขามีคนพูดด้วยรอยยิ้มว่า10 ปีผ่านไปในพริบตาและถึงเวลาสำหรับโอกาสในการทดสอบอีกครั้งย่อมเป็นพรแก่ผู้ฝึกตนรุ่นเยาว์ทุกคนในแดนสวรรค์ชั้นสูง พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซังเซียวสั่งสอนไปทั่วโลกเป็นประโยชน์ต่อโลกแห่งการฝึกฝนและทำความดีจักรพรรดิไทซวนพยักหน้าและกล่าวพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวเป็นสถานที่ที่ควรค่าแก่การชื่นชม พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวเป็นดินแดนอันล้ำค่าภายในอาณาจักรสวรรค์ชั้นสูงซึ่งสามารถหล่อเลี้ยงเส้นทางอันยิ่งใหญ่ได้เป็นเวลาหลายปีที่มันยึดมั่นในพันธกิจของการสั่งสอนอย่างแน่นอนเจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์ตอบ เป็นที่ทราบกันดีสำหรับทุกคนในดินแดนสวรรค์ชั้นสูงว่าพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวตั้งอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีค่าที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ชั้นสูงทั้งหมดและได้ฝึกฝนบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ที่ทรงพลังมากมายดังนั้นเป็นเวลาหลายปีที่อิทธิพลประกาศไปทั่วโลกไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้ง แน่นอนหากไม่เป็นเช่นนั้นอาณาเขตชั้นยอดหลายแห่งในแดนสวรรค์ชั้นสูงคงจะถูกทำลายล้างด้วยความอาฆาตพยาบาทไปนานแล้วและพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวก็คงไม่ได้รับสถานะที่สูงส่งเช่นนี้ น่าเสียดายที่ผลไม้ที่ปลูกในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจำกัดไม่อย่างนั้นก็สามารถช่วยผู้คนจำนวนมากขึ้นให้เข้าใจวิถีทางได้เจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์กล่าวต่อ อาจารย์ของข้ายังไม่ได้ก่อตั้งกลุ่มดังนั้นในหลายปีที่ผ่านมาภูเขาไทซวนมีศิษย์เศษเพียง5ที่แต่ตอนนี้อาจารย์ของข้ามีความก้าวหน้าข้าจะหารือกับขุนนางวังคนอื่นๆเมื่อข้ากลับมาเกี่ยวกับการเพิ่มจำนวนตำแหน่งสำหรับภูเขาไทซวนเป็น15คน ขอบคุณมากจักรพรรดิไทซวนพยักหน้าด้วยรอยยิ้มเขาเหลือบมองเหล่าศิษย์ของภูเขาไทซวนที่อยู่ข้างหลังเขาแม้ว่าตำแหน่ง15ตำแหน่งยังห่างไกลจากเพียงพอเมื่อเทียบกับศิษย์ที่ฝึกฝนบนภูเขาไทซวนเมื่อพิจารณาจากผู้ที่มีโอกาสเจาะทะลุขั้นเหรินหวงอย่างแท้จริง15ที่ก็ถือว่าเยอะมันเพียงพอแล้วอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดมันไม่ง่ายเลยที่จะเป็นเหรินหวง เจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์มีอคติทำไมไม่เพิ่มตำแหน่งให้เราอีกละบุคคลผู้มีอำนาจข้างๆกล่าว ถ้าทุกคนเป็นเหมือนอาจารย์ของข้าก็คงไม่มีปัญหาเจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์กล่าวด้วยรอยยิ้มทันใดนั้นทุกคนก็เผยสีหน้าที่ดูหม่นหมองใครสามารถทำลายอาณาจักรเพียงเพราะต้องการบุคคลประเภทนี้จะหายากมากในแดนสวรรค์ชั้นสูงหรือไม่ ไม่ต้องสนใจในแดนสวรรค์ชั้นสูงแม้แต่ใน 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็ยังมีไม่มากนัก ดีมากเมื่ออาจารย์ของข้าฝ่าไปได้เรื่องนี้ก็จบลงแล้วและเราควรจะกลับกันเสียทีหลังจากที่ทุกคนกลับมาแล้วเจ้าสามารถพูดคุยเกี่ยวกับผู้สมัครได้ตอนนี้เราควรเตรียมตัวไปได้แล้วเจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์ยิ้มและกล่าวว่าเมื่อจักรพรรดิมีเวลาว่างโปรดมาที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์เพื่อนั่งสนทนา ดีจักรพรรดิไทส่วนพยักหน้า ลาสถานที่ที่ขุนนางแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์จับมือกันแล้วจากไปพร้อมกับคนของเขา เราก็ควรจะกลับเหมือนกันลาก่อนผู้ฝึกฝนทั้งหมดทำความเคารพและจากไปเช่นกันจักรพรรดิไทส่วนมองดูพวกเขาขณะที่พวกเขาจากไปแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์จากแคว้นศักดิ์สิทธิ์ทองคำก้าวไปข้างหน้าและถามว่าเจ้าจะไม่พิจารณาข้อเสนอก่อนหน้านี้ของเราหรือไม่ ข้าบอกไปแล้วว่าข้าจะไม่รับศิษย์อีกต่อไปจักรพรรดิไทซวนส่ายหัวอีกคนพยักหน้ารับไก่ซื่อๆแล้วหันหลังเดินจากไปผู้ฝึกฝนคนอื่นๆของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ทองคำก็จากไปด้วยเช่นกันแสงสีทองจากสวรรค์เปิดทางสู่เส้นทางอันยิ่งใหญ่และในไม่ช้าพวกเขาก็หายแปรหว่องสวรรค์และโลก ผู้คนของแคว้นศักดิ์สิทธิ์หยิ่งเกินไปจักรพรรดิไทซวนกระซิบขณะมองดูคนที่กำลังจะจากไป อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ทองคำอ้างว่าเป็นทายาทของจักรพรรดิทองคำโบราณมีความเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากในอดีตถ้าไม่ใช่เพราะความก้าวหน้าของอาจารย์พวกเขาคงไม่พาไก่ซื่อๆมาหาเราผู้อาวุโสไทซวนกล่าว จักรพรรดิไทซวนไม่พูดอะไรอีกเมื่อฝูงชนค่อยๆออกไปผู้คนบนภูเขาไทซวนก็น้อยลงเรื่อยๆและผู้ฝึกตนของอาณาเขตไทซวนก็โค้งคำนับและจากไปเมื่อเรื่องนี้จบลงพวกเขาไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่ที่นั่นอีกต่อไป หลังจากนั้นไม่นานภูเขาไทซวนก็ดูเหมือนจะกลับคืนสู่ความสงบในอดีตยังมีคนไม่มากนักยกเว้นศิษย์ของภูเขาไทซวน ในเวลานี้ศิษย์ของภูเขาไทซวนยังคงอยู่กับจักรพรรดิไทซวนแม้แต่ในเวลานี้พวกเขาก็ยังไม่ได้ทำให้จิตใจสงบลงอย่างสมบูรณ์จักรพรรดิไทซวนเป็นคนที่อยู่บนจุดสูงสุดแล้วตอนนี้เขาได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ด้วยบุคคลที่ทรงพลังมากมายในแดนสวรรค์ชั้นสูงแสดงความยินดีกับเขาพวกเขาสามารถสัมผัสถึงสถานะปัจจุบันของจักรพรรดิไทซวนได้อย่างชัดเจนซึ่งตอนนี้อยู่เหนือโลกนี้อย่างแท้จริงแม้แต่เจ้าวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์ก็ยังสุภาพออย่างยิ่งและเชิญจักรพรรดิไทซวนมาบรรยายที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียว นอกจากนี้ยังได้รับตำแหน่งอีก10ตำแหน่งสำหรับพวกเขา ด้วยความคิดนี้ศิษย์จำนวนมากในภูเขาไทซวนไม่สามารถซ่อนความคาดหวังในสายตาของพวกเขาได้โดยเฉพาะผู้ที่ฝึกฝนอยู่ในขั้นนิพพานแล้วสำหรับพวกเขานี่เป็นโอกาสที่หายากมากซึ่งเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวทุกๆ10 ปีในดินแดนสวรรค์ชั้นสูงมีเพียงพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่สามารถให้โอกาสดังกล่าวได้ บุคคลชั้นนำทั้งหมดของอาณาเขตทั้งหมดในแดนสวรรค์ชั้นสูงจะตรงไปที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์เพื่อพิสูจน์ตัวเอง อย่างไรก็ตามถึงแม้จะมี15ตำแหน่งแต่บางทีก็ยังไม่เพียงพอนอกจากศิษย์ที่ฝึกฝนบนภูเขาไทซวนแล้วลูกศิษย์ทั้ง4ของจักรพรรดิไทซวนต่างก็มีสิทธิ์ของตนเองที่ต้องพิจารณาด้วย นอกจากนี้ผู้อาวุโสบางคนบนภูเขาไทซวนก็มีทายาทของตนเองด้วย จักรพรรดิไทซวนมองมาที่ทุกคนในฝูงชนและเห็นในดวงตาของพวกเขาที่เผยให้เห็นถึงความชื่นชมเคารพและความคาดหวังของพวกเขานอกจากนี้ยังมีบางคนที่รู้สึกหลงทางโดยตระหนักชัดเจนว่าพวกเขาไม่มีโอกาส จักรพรรดิไทซวนสามารถอ่านความคิดของทุกคนได้ในพริบตาเขากล่าวว่าเจ้าต้องเคยได้ยินคำพูดของขุนนางวังแห่งพระราชวังดนตรีศักดิ์สิทธิ์ที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวในไม่ช้าจะมีโอกาสครั้งเดียวในทศวรรษที่พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวซึ่งเน้นที่จุดสุดยอดของขั้นนักบุญเป็นหลักดังนั้นจึงมีโอกาสที่จะเข้าสู่ขั้นเหรินห่วงแน่นอนว่ามันเป็นโอกาสเท่านั้นกุญแจสู่ความสำเร็จยังคงเป็นพรสวรรค์การรับรู้และสภาพจิตใจของเจ้าเอง ทุกคนฟังอย่างตั้งใจนี่คือสิ่งที่พวกเขารู้ พระราชวังศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งสำหรับการฝึกฝนในแดนสวรรค์ชั้นสูงที่มีข่าวลือว่าสามารถสร้างพื้นฐานของเหรินหวงได้สำหรับผู้ฝึกฝนมันมีค่ามากอคราวนี้พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ให้ภูเขาไท่ซวนเพิ่มอีก10ที่ทั้งหมดเป็นเพราะประมาจารย์ฝ่าเข้าไปกองกำลังระดับสูงอื่นๆมีเพียง10ที่เท่านั้น จุนมู่ศิษย์ของผู้ฝึกตนชั้นสูงไท่ซวนพูดจักรพรรดิไท่ซวนพยักหน้ากองกำลังระดับสูงในอาณาจักรสวรรค์ชั้นสูงได้รับ10ตำแหน่งว่างใน10ปีพวกเขาไม่เคยก่อตั้งกลุ่มหรือเปิดสำนักพวกเขาเคยมีตำแหน่งว่างเพียง5ตำแหน่งแต่คราวนี้พวกเขาได้รับเพิ่มอีก10ตำแหน่งรวมเป็น15ตำแหน่ง ดังนั้น15ตำแหน่งมี5ตำแหน่งสำหรับผู้ฝึกตนบนภูเขาไท่ซวนเจ้า4คนแต่ละคนอาจเลือกศิษย์2คนดังนั้นแต่ละแห่งจึงอยู่2แห่งว่าไงนะจักรพรรดิไท่ซวนกล่าวกับทุกคนศิษย์4คนของเขาจะได้รับตำแหน่งว่าง2ตำแหน่งและผู้ฝึกฝนแห่งภูเขาไท่ซวนจะได้รับ5ตำแหน่งซึ่งถือว่ากระจายอย่างเท่าเทียมกัน ทุกคนพยักหน้าและไม่รู้สึกกังวลใดๆข้อเสนอแนะของจักรพรรดิไท่ซวนค่อนข้างยุติธรรมและเขาดูแลความต้องการของทั้งสองฝ่าย แล้วอีก2คนหลับผู้อาวุโสไท่ซวนถาม5+8มีเพียง13ตำแหน่งเท่านั้น ข้ามีแผนอื่นสำหรับพวกเขาจักรพรรดิไท่ซวนตอบผู้ฝึกตนชั้นสูงไท่ซวนพยักหน้าและไม่พูดอะไรอีกเนื่องจากจักรพรรดิไท่ซวนมีแผนอื่นจึงไม่มีอะไรอื่นให้พวกเขาแสดงความคิดเห็น เย่ฟู่เทียนฟังอย่างเงียบๆโดยไม่พูดเพราะเขาไม่มีที่ว่างให้พูดที่นี่แต่เขาขยับตัวเล็กน้อยเมื่อได้ยินว่าจักรพรรดิไท่ซวนเหลือที่ว่างไว้2ที่ เป็นไปได้ไหมว่าจักรพรรดิไท่ซวนกำลังทิ้งช่องว่าง1ใน2ช่องไว้ให้เขา ยิ่งกว่านั้นคราวนี้มันกำลังมุ่งหน้าไปยังพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ซางเซียวซึ่งเป็นที่ที่ยี่เทียนอยู่ฝึกฝนไม่นานมานี้ที่ราชวงศ์อานัสสวรรค์เขามีความขัดแย้งกับเหล่าศิษย์ที่นั่นด้วย อย่างไรก็ตามเขาได้ยินมาว่าพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ของเหล่าศิษย์ภายในเพราะมันเป็นเพียงสถานที่แห่งการฝึกฝนตอนนี้ดูเหมือนว่าข่าวลือจะเป็นจริง เพราะไม่ว่าจะมีคนเช่นยี่เทียนอยู่หรือไม่ก็ไม่สำคัญ อย่างไรก็ตามมันไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะคิดมากไปหรือเปล่าการฝึกฝนบนภูเขาไท่ซวนเป็นเรื่องที่น่ายินดีและเขาก้าวหน้าอย่างมากในทุกวันนี้ เอาละพวกเจ้าไปเตรียมผู้สมัครเองได้แล้วจักรพรรดิไท่ซวนพูดแล้วหันหลังเดินจากไป หลังจากที่จักรพรรดิไท่ซวนจากไปหลายคนก็พูดถึงเรื่องนี้ กลับไปที่เหวดาบกันเถอะหวันโชยี่กล่าว ศิษย์พี่หวันน่าจะได้ตำแหน่งหลัวเย่กระซิบหวันโชยี่มีความสามารถอย่างมากและต้องมีที่ว่างสำหรับเขา ข้าจะทำให้ดีที่สุดหวันโชยี่กล่าวอย่างตรงไปตรงมาไม่อ่อนน้อมถ่อมตนนี้เป็นโอกาสที่หายากมากข้าหวังว่าจะได้ไปทดสอบกับเจ้า หลัวเย่เป็นลูกสาวของเจ้าเมืองเมืองไท่ซวนดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วจะมีที่ว่างสำหรับเธอ เย่ฟู่เทียนกำลังเดินทางกลับพร้อมที่จะกลับไปที่พระราชวังดนตรี เซินจิงหวันโชยี่ตะโกนเย่ฟู่เทียนมองกลับมาที่เขา ในไม่ช้าอาจจะมีการพูดคุยกันที่ภูเขาไทซวนและเช่นเดียวกันกับเหวดาบเจ้าสามารถมาเป็นครั้งคราวเพื่อช่วยให้เจ้าเข้าใจวิชาดาบหวันโชยี่แนะนำให้เย่ฟู่เทียนคอยระวังเขา มันเป็นโอกาสที่หายากจริงๆหลัวเย่มองไปที่เย่ฟู่เทียนและพยักหน้าเห็นด้วยคราวนี้การเลือกครั้งสุดท้ายย่อมส่งผลให้เกิดการแข่งขันบางอย่างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จากการสังเกตการต่อสู้เย่ฟู่เทียนก็สามารถคืบหน้าได้เช่นกัน แน่นอนข้าจะไปแน่นอนเย่ฟู่เทียนพยักหน้าด้วยรอยยิ้มและตอบ งั้นเจ้ากลับไปได้หวันโชยี่พูดดังนั้นเย่ฟู่เทียนบอกลาเขาและไปที่พระราชวังดนตรี